สวัสดีค่ะ ช่องญาญ่าจังรักบ้านนาค่ะ วันนี้จะพามาทำปีกไก่คลุกนะคะ ปีกไก่ทอดคลุกซอส อ๋อไม่ใช่ คลุกผงปาปริก้าค่ะ นี่ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ จะใช้เป็นปีกกลางไก่นะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือเพื่อไม่ให้ไก่ติดกระทะค่ะ พอน้ำมันเดือดก็หย่อนไก่ลงไปทีละชิ้นนะคะ ทอดทีละด้านนะคะ ด้านละห้านาทีค่ะ เปิดไฟกลางนะคะทุกคน สุกแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาตักไปเขย่าเขย่ากันนะจ๊ะ ไก่คลุกหรือว่าไก่เขย่าก็ได้ แล้วแต่นะคะ ทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ผง ปาปริก้า ไก่เขย่าเขย่า ใส่ตอนร้อนๆนี่แหละ มันจะได้ติดดี ปิดฝาก่อน เดี๋ยวมาจัดจานกันเลยจ้า ร้อนอยู่เนาะ โอ้ย กำลังร้อนๆอยู่เลย ไหนไหนขอชิมหน่อย มันร้อนอ่ะทุกคน อืม อร่อย อูมามิ กรอบนอกนุ่มใน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ